เจริญพรท่านสาธุชนทุกท่านเนะชาน้านี้นึกถึงคำที่ว่าหลายคนเลือกที่จะไม่พูดอะไรเวลาที่อารมณ์ไม่ดีวิธีนี้ก็เป็นวิธีป้องกันบาปกรรมจากปากได้เยอะเลยทีเดียวปากเรานี่สร้างกรรมได้ใหญ่สุดสูงสุดเลยนะถึงอนันตริยกรรมได้เลยนะคือยุยงให้สงแตกแยกกันนะลงอนรลกเอเวจีได้เลยทีเดียวหลายคนเลือกเลือกที่จะ ไม่พูดอะไรเวลาที่อารมณ์ไม่ดีวิธีนี้ก็เป็นวิธีป้องกันบาปกรรมจากปากได้เยอะนะหรือว่าปากเราเนี่ยอย่างพระเนี่ยสามารถอาบัติประราชิกได้ด้วยปากนะเพียงแค่ใช้คำพูดนะอวดคุณพิเศษที่ไม่มีในตนว่าตัวเองมีคุณพิเศษแต่ทั้งทงท,งที่ไม่มีปากนี้ก็สามารถทำอาบัติประราชิกได้ปากนี้ก็สามารถทำอนันตริยกรรมได้ ปากของเรานี่ยโยมสามารถสร้างกรรมได้มากมายแบบชนิดที่น่าตกใจกันเลยทีเดียวฉะนั้นเขาคงไม่ว่าเราเป็นใบ้ถ้าหากว่าบางสถานการณ์เงียบไวนะ้น่ะดีที่สุดลวโยมนะหลายคนเลือกที่จะเงียบใน่ต้องอนุโมทนาจริงๆเลยนะโยมนะเชื่อเลยว่าญาติโยมหลายท่านเลือกที่จะเงียบตอนที่อารมณ์ไม่ดีหรือบางทีถ้าอารมณ์ดีก็ตามทีแต่ไปร่วมเสวนาไปร่วมสนทนา กับกลุ่มคนที่เป็นพานเมื่อคนที่ไม่ดีชวนกันวิจารณ์บางเรื่องที่เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงในเรื่องนั้นแต่มีบุคคลที่เสียหายจากคำพูดของเราไปแล้วเนี่ยบางทีก็ต้องยอมรับเหมันกันนะว่ามันก็เป็นวิบากกรรมที่บางทีเราก็ร่วมในการสนทนาในการเสวนาในการวิจารนะซึ่งเราไม่ได้รู้จริงในเรื่องนั้นจริงๆดังนั้นท่านทั้งหลาย หลายคนเลือกที่จะไม่พูดเวลาที่อารมณ์ไม่ดีวิธีนี้ก็เป็นวิธีป้องกันบาปกรรมจากปากได้มากทีเดียววันนี้หลายคนที่ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเนาะชีวิตเราเนี่ยมันมีแต่คนใส่ร้ายมีแต่คนใส่ความทำดีกับเขาเขาก็ไม่ดีกับเรา,าตัวโดนบูลลี่โดนเน็บแนมโดนอะไรเกี่ยวกับคำพูดคำจาทำให้ชีวิตเนี่ยสะเทือนตลอดก็จึงบอกว่า ก็พอบางทีเราเองไม่ต้องพูดถึงชาติไหนเอาแค่ชาตินีนะ้เราก็พูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะตั้งแต่เด็กแต่เล็กมาจนเติบโตจนบัดนี้บางทีเราก็ใช้ปากของเราในการสร้างกรรมไม่ใช่น้อยโดยที่บางทีเราก็เพียงแค่สนุกปากแค่มันปากและแค่ตามพวกสุดท้ายก็สร้างกรรมจากปากกันไม่ใช่น้อยทีเดียวนะก็ฉันเชาเสร็จเช้านี้ก็เป็นข้อคิดสักเล็กน้อยนะก่อนที่จะได้ไปทำกิจอื่น ก็อขอ,อนมโมทนาบุญสําหรับการระมัดระวังเรื่องการใช้วาจาสิ่งนี้เป็นสิ่งสําคัญอายุวันโนสุขขังพระลังเทินขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีความสุขกับการทํางานประสบความสําเร็จในชีวิตด้วยกันทุกๆท่านขอจเจริญพรเป็นกําลังใจขอให้ปลอดภัยในการเดินทางทุกๆคน